ก็จริงๆจริงๆมีครับกำลังทำอยู่ครับพี่กำลังทำก็อยู่ในช่วงกำลังออกแบบครับกับคุยกับโรงงานว่าเราจะเอาผ้าประมาณไหนอะไรประมาณไหนใช่ครับ
ต้องมีขายปุ๋ยด้วยไหมคะ
อืม
มีครับผมอันนี้เป็นปกติมันเป็นซื้อปุ๋ยแถมเสื้อใช่ไหมครับอันนี้ซื้อเสื้อแถมปุ๋ยครับพี่
เฮ้ย
ใช่
เสื้อตัวเท่าไหร่
ตัว20,000ครับ ได้
ได้ปุ๋ยเท่าไหร่คะ
ได้ปุ๋ยเท่ากับซื้อ20,000เหมือนกันครับผม
เออเป็นไงบ้างว่าเสื้อปุ๋ยมัน fever มากใครใส่แล้วก็ดูรอด
ครับ ยกเว้นผมนะ
รอด
ผมว่า <laughs> มี
รอดไหม
การใส่เสื้อปุ๋ยอย่างแบบเราจะเห็นหลายๆคนอย่างไรไหมครับพี่โอเอยแบมแบมเอยอะไรเอยแบบใส่เสื้อปุ๋ยมาเงี้ยทำให้ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งครับ
อ่า
ว่าเสื้อปุ๋ยของเราไม่เท่ากัน
เข้าใจเข้าใจ
เสื้อปุ๋ย เสื้อปุ๋ยของเรามันไม่เท่ากัน
เออ
คือก็ปุ๋ยเดียวกันนี่แหละออกโรงงานเดียวกันนี่แหละอะไรก็เหมือนกันนี่แหละ แต่ทำไมคนหนึงใส่แล้วมันเป็นอย่างอันหนึงมาอ๋อก็เพิ่งมาเข้าใจว่ามันอยู่ที่ไม้แขวน
อ่า อ่า อย่างพอพี่โอมาอย่างแบบมาเรามีทริคให้เวลาคนจะใส่เสื้อปุ๋ยเขาต้องเตรียมตัวเตรียมใจหรือเตรียมอะไรไว้
คือจริงๆเขาใส่ยังไงเขาก็ดูสะอาด นะครับพี่คือเขาแทบไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลย
เปื้อนยังไงเขาสะอาด
เขาเปื้อนยังไงเขาก็ดูสะอาดแต่ตัดภาพกับเราเราอาบน้ำเสร็จก้าวเท้าซ้ายจากห้องน้ำเราสกปรกเลย
เออ
อ๋อ
ได้
ขนาดพ็อกซี่ไปลุยโคลนยังดู
ก็ยังดูสะอาด
เออ
ใช่ครับ
แต่ว่ายืนยันว่าเราจะทำออกมาจริง
ทำออกมาครับผม
เออ
ครับ โอ้ถามมาเยอะมากๆครับใช่ครับทนแรงกดดันไม่ไหวจริงๆไม่ได้จริงๆตอนแรกแบบไม่เคยคิดว่าจะทำเลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับอาจจะทำใส่เองเล่นๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ทนแรงกดดันไม่ไหวครับก็เลยก็อาจจะต้องทำแล้ว
ไม่งั้นถามที่ผ่านมาตั้งแต่มีรายการมาเราหมดเสื้อไปกี่ตัวแล้วที่ให้ดารา
โอ้ ให้เลยครับ
เขาใส่แล้วเอากลับบ้านไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับบางคนเขาก็แบบใส่กลับบ้านขอกลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่ครับ ก็น่าจะหลายหลายหลายสิบตัวแล้ว
เออ
อ๋อทุก EP แจกหมดเลย
เกือบทุก EP
เอาเหรออืม
ใช่ครับ ก็ทำเป็นทีละชุดทีละชุดชุดละเป็นเซตเป็นเซตสีอะไรเงี้ยใช่ครับ
สีไหน fever สุด
รู้สึกว่าสีแดงเนาะ
สีแดงหรือสีส้มหรือเขียวสะท้อนแสง
สีแดงผู้หญิงจะแบบสีเหลือง
อ่ามีชื่อแบรนด์ไหมครับที่มันจะออกชื่อยี่ห้อ
ใช่ครับ มี ชื่อยี่ห้อใช่ไหมครับ เสื้อปุ๋ย
อุ้ย
เสื้อปุ๋ย
ใช่ครับพี่
เซียนหรั่ง
ไม่จริงๆอาจจะเป็นเซียสไตล์ครับ
อ๋
โอ้
เซียสไตล์
อ
แบรนด์มาแล้วไง
ใช่ ใช่
เสียใจ
เซียสไตล์ใช่ครับ
เออแต่ยืนยันว่า20,000แถมปุ๋ย
20,000แถมปุ๋ยอ๋อไม่
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเนาะ
ขนาดนะครับ แต่รอดูอีกทีเดี๋ยวดูต้นทุนอีกทีใช่ครับ
เออ เราสึกไงรายการเราคนดังทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศต้องไปเช็คอิน
ต้องมา
เป็นเรื่องที่ผมไม่คาดคิดมากๆครับไม่ก็ไม่คิดว่าเราจะได้แบบเราจะได้เจอเขาอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าคนจะแบบอยากมาเช็คอิน แบบหรือแบบอยากมาสนุก ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็ เป็นพื้นฐาน ของการฟอร์มรายการอยู่แล้วครับก็คือเราอยากให้ คนรู้สึกว่ารายการนี้ไม่ใช่รายการแต่มันคือบ้านหลังหนึ่งที่มีผมเป็นคุณลุงคนหนึ่ง ที่คุณเข้ามาเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะทำกับข้าวหรือพาไปชมวิถีแบบ เหมือนแบบมาสนุกแบบในวิถีบ้านๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
จำได้ไหมคนดังที่จากต่างประเทศเงี้ยมาเขามาติดต่อเรายังไงตอนแรก
ติดต่อทางช่องเลยครับใช่ครับทางค่ายใช่ครับของวันเพกาว
อ่า
ฟังเพลงวันเพลงมา
ใช่ครับ ก็ผมก็มารู้ข่าวผมก็แบบ ฮะ <laughs> อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็ยังตื่นเต้นอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เชื่อเลยว่าเขามาออกรายการอันนี้ขนาดถ่ายเสร็จแล้วนะพี่
อ่าอ่า
ใช่ครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เชื่อเลยว่าแบบเฮ้ยเข้ามา
เทปไหนเก่งสุด
เทปไหนเกรงสุด ไม่เคยเกรงกับเทปไหนเลยครับ ใช่ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่า ถ้าเราสนุกเขาก็สนุก ใช่ครับแต่
อืม
ครั้งเราต้องคิดคอนเซ็ปต์แบบว่าคนนี้มาเราอยากให้
ไลฟ์สไตล์เขาเหมาะยังไง
อ๋อถ้าทางนั้นทีมงานเขาจัดให้เต็ม max เลยครับพี่ใช่ครับทีมงานเขาคิดเผื่อเรามาหมดแล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับการบ้านเขาดีมากๆใช่ครับ
มีใครที่เราอยาก
อยากชวน
ร่วมงานอีกไหมคะ
หรือว่าตอนนี้มีคนดังที่ต่อคิว
ส่งสารชวนตรงนี้
ตอนนี้ที่ต่อคิวอยู่นะก็น่าจะเป็นจัสตินบีเบอร์ครับ
เหมือนกันเลยเขาจะสงสัยว่ามี
อันนี้คือไม่ใช่แค่จ่อนะพี่คือเหลือมอีกนิดนึงคือเข้ามาแล้วอ่ะ
เออ
ใช่ครับ จัสตินบีเบอร์
เออ
มี เคที่เพอร์รี่
เออไคลี่เจนเนอร์
ใช่ครับ เคที่เพอร์รี่แล้วก็มีแต่มีอีกคนหนึ่งก็เป็นที่ผมว่าคนไทยน่าจะชื่นชอบ
ใคร
ใครคะ
มากๆกงยูครับผม
ว้าวอยู่มาแน่
ครับ
มาจริงปะเนี่ย
ทักเฟซผมมาเมื่อวาน
ทักมาเมื่อวาน
ใช่ครับ
ตัวจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ครับทักเฟซมา
เขาทักมาว่าไง
นะครับ
ไม่ทักเฟซมานี่ scammer หรือว่าไปยืมเงิน
เขาบอกเขากลับเกาหลีไม่ได้ก็เลยให้ผมโอนให้หน่อย300ทู
เออ เอาเหรอ
ใช่ TrueMoney
เออมันนี่ด้วย
กงยูใช้ TrueMoney นะครับ
เออแสดงว่า worldwide worldwide
เบอร์ไวเบอร์ไวใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วครับพี่รอลุ้นผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าใครจะมาเป็นแขกบ้าง
พอมันดังมากขึ้นมันยากไหมกับการทำรายการให้มันดูมีเสน่ห์ในทุกเทปเพราะคนก็จะรู้สึกว่า
ไม่เหมือนกัน
คาดหวัง
ยากยากขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าผมว่าด้วยบรรยากาศของรายการมันทำให้มันดูอบอุ่นอยู่แล้ว คือทุกคนอาจจะอยากเข้ามาเพราะว่าต้องการความอบอุ่นนี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบ จะกึ่งยากกึ่งง่ายครับใช่ครับ
เพราะหลายคนสังเกตว่าบ่อปลาปลาเมื่อไหร่จะหมด
ใช่ครับในไทยเรายังในไทย
ทำไมปลาเยอะ
ปลาเติมไม่หยุดเลยอ่ะ เราซื้อมาเติมหรือว่ามัน
คือถ้าสังเกตดีๆปลาทุกตัวจะทาลิปครับปากแดงหมดเลย ชนขอบปูนครับ มาจากตลาดพี่ จริงๆสัตว์ในไทยเยอะครับสัตว์ในไทยเยอะมากใช่ครับยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลยครับ
แต่เราไม่กดดันใช่ไหมเพราะคนคาดหวังมากๆกดดันในตัวเราว่ามันจะต้องออกมา
ใช่ครับ
perfect ทุกเทป
ไม่เลยครับผมส่วนมากผมก็จะกดดันตัวเองมากกว่าใช่ครับไม่มีแบบแฟนคลับกดดันอะไรไม่ค่อยมีครับผมจะกดดันตัวเองมากกว่าว่าแบบ เอ้ยเทปนี้มันสนุกหรือเปล่าเทปนี้เขาจะชอบไหมอะไรเงี้ยครับแต่บางทีเราก็มานึกขึ้นได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วแค่เราสนุกคนดูก็สนุกใช่ครับ
คำพูดของคนร่วมรายการคนไหนดาราคนไหนที่รู้สึกว่าประทับใจครับหลังจากถ่ายรายการเสร็จ
ประทับใจมากที่สุดใช่ไหมครับ จริงๆประทับใจหลายคนมากเลยนะครับแต่ถ้าที่นึกถึงแบบอันดับแรกเลยคือประทับใจแบมแบมครับก่อนกลับบ้าน
ทำไมครับ
ก่อนขึ้นรถตู้ครับ
เออ
เขาพูดกับผมคำหนึ่งผม
ว่า
น้ำตาผมไหลเลยครับ
จับตาแล้วจับตาแล้ว
ขอเงินเติมน้ำมันหน่อย
แบมแบมตัวจริงใช่ไหม
ทุกวันนี้ปะคะเนี่ย
<laughs> ทักเฟซมาครับ
ไม่เหรอ เอาไปอะไรไป TrueMoney หรือว่าส่งบาร์โค้ดไอ้นั่น QR code
ทักเฟซมา ใช่ครับ เพิ่งรู้ว่าแบบศิลปินเกาหลีเขาชอบเล่นเฟซนะ
อ๋อมา
ใช่พี่ ใช่ครับ
เขาเอาเราไปแซวในอีกรายการนะว่ามารายการเราไม่ได้
ใช่ครับไม่ได้โปรโมทอะไรเขาหมดเลยจับปลาอย่างเดียวเลย แต่บีบเขากำท่านแน่เลยปลาขี้แตกหมดเลยครับ แต่สนุกสนุกสนุกมากครับ
อย่างส่วนตัวเรา happy ไหมคะในเวลาที่แบบทำกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
happy ที่สุดครับเพราะมันคือสิ่งแรกที่เราคิดว่าต่อให้เราไม่มีตังค์เราก็ยังอยากทำมันอยู่ดี
อืม
ใช่ครับก็เป็นเป้าหมายแรกๆของการทำเซียนหรั่งเลยคือเราอยากกลับไปอยู่บ้านอยากใช้ชีวิตเหมือนเด็กอีสานบ้านๆทั่วไปแบบหาอยู่หากินหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องมีแรงกดดันไม่ต้องเป็นระบบทุนนิยมอะไรเงี้ยใช่ครับ
ในมุมเรา
คือเราคิดอย่างนั้นมาตั้งแต่แรก
คิดว่าคนดูได้อะไรมาเพราะว่ามัน แบบพื้นบ้านนู่นนี่เราคิดว่าเขาจะได้อะไรไป
อย่างแรกเขาน่าจะได้ดูครับ
เออ
อย่างแรกได้ดูก่อน
ใช่
ก็จริง
<laughs> ก็จริงก็จริงอ๋อ
เสียปลั๊กยัง เสียปลั๊กยัง
เอออย่าลืมนะ
แล้วก็
ก็ได้ดู
ช็อตแล้วเริ่มช็อตแล้ว
ผมว่า น่าจะเป็นธีมที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือความคิดถึงไม่มีวันตายครับ ใช่ครับ อย่างน้อย คุณไม่มีโอกาสได้กลับบ้านหรือไม่มีโอกาสได้กลับไปทำกิจกรรมอะไรแบบนั้นน่ะอย่างน้อยดูเราเพื่อบรรเทาความคิดถึงก็พอแล้วใช่ครับ
เพราะหลายคนมองว่าเวลาดาราเกาหลีมาไม่มีดราม่าเกิดขึ้นเลยมีแต่เป็น
บวกบวกพลังบวก
ไวรัลแต่
ใช่ครับ
เออ
เรารู้สึกไงบ้างมันตรงนี้เรามี
ดีใจ
วิธีกำจัดดราม่ายังไงบ้างหรือว่า
ดีใจครับ
เออหรือว่าเรารับมือไว้แล้ว
เราแค่ทำตัวให้น่ารักที่สุดครับ ใช่ครับ
เออ
เป็นเราในแบบที่น่ารักแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครผมว่าแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆแรกๆที่เข้ามากลัวไหม
กลัว
ว่าจะมีรถทัวร์ลงมาลง
กลัวดราม่ากลัวแบบว่า
ด้วยนิสัยเรา คง เราเป็นคนมึนๆนะครับ
อ่า
ต่อให้ใครด่าเราก็คงแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรมั้งอะไรเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้คิดเรื่องดราม่า
อ่า
ภูมิต้านทานดี
เออแต่มันไม่มีนะประเด็น
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่มีคนหลายคนพูดนะครับว่าแบบเฮ้ยคิดเรื่องดราม่าไหมแต่ส่วนตัวผมไม่ได้คิดมันก็เลยพอเราไม่ได้คิดมันก็อาจจะไม่มีมั้งอะไรเงี้ยครับ
แล้วระหว่างทำมันกลัวกังวลไหมว่าให้เขาไปคุกโคลนให้เขาไปเหมือนหลอกเขาไปปีนต้นไม้นู่นเออ
ครับ อย่างแรกคือผมจะไม่บังคับใครครับผมจะถามความสมัครใจเลยครับ
อ่า
อย่างแรกคือ
พร้อมไหม
อยากทำไหมพร้อมไหมลองดูไหมไม่ลองก็ได้นะอะไรเงี้ยใช่ครับเราจะเป็น หนังสือที่ค่อยๆให้เขาอ่านไปมากกว่าใช่ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้มีทักเข้ามาเยอะไหมคะว่าอยากให้ใครมารายการเราอยากให้เราเชิญใครมา
ตอนนี้ผมว่าเท่าที่แฟนคลับ list มาน่าจะคนทั้งโลกเลยมั้งครับที่เป็นคนดัง
มีหมดเหรอ
ที่เขา
แล้ว
ใช่ครับที่เขาอยากให้มา
เออแล้วจักรวาลเราพร้อมเปิดรับไหม
พร้อมครับผมตอนนี้ผมดีลไว้กับดาวยูเรนัสเรียบร้อยแล้วครับ
ใคร
ใช่ครับ ก็เป็นเอเลี่ยนที่อยู่นู่น เขากำลังขยับมาครับ
ก็คือข้ามสปีชีส์ไปนู่นเลย
ใช่ครับตอนนี้กำลังเซ็นสัญญากัน Area 51พี่นะครับ
เราใช้ภาษาอะไรคุยกันคะใช้ภาษาอะไรคุยกัน
ก็อาจจะใช้ ChatGPT ครับ ช่วยแปลให้
อ่าใช่ใช่
อะไรเงี้ย
แต่ยืนยันอย่าลืมเติมทูมันนี่300นะ
ใช่ครับ ใช่
กองยูเนาะ
ต้องเติมก่อนกองยูครับ
เทปหน้าจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะ
เทปหน้าเหรอครับ
เป็นใคร
เฮ้ย
บอกไม่ได้หรอ
อ้าวเหรอ รอติดตามแล้วกันครับ
อ่ะแสดงว่า
ผมก็ไม่รู้
มีว้าวอีกเหรอ
ผมก็ไม่รู้ครับ
มีว้าวอีกเหรอ
มีว้าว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 เยอะ
เออ
spoil หน่อยว่าคนนี้ว้าวขนาดไหนว้าวยังไงบ้าง
แบบว้าว แบบทุกคนกดเข้าไปในรายการแล้วทุกคนต้องทำท่านี้พร้อมกันเลย
ว้าว
ว้าว
ชิงร้อยชิงล้าน
นะครับ
ชิงร้อยชิงล้านแน่นอน
ใช่ครับผมชิงร้อยชิงล้านครับผม เจอกับพี่ปัญญาครับผมเทปหน้า